สนับสนุนรายการโดย Pixma G Series Printer แทงแท้จาก Canon
ใครที่ให้เหตุผลมากมาย แต่ความเป็นจริงเราก็แค่ใช้หัวใจ ใช้ชีวิตให้สนุก แค่ออกไปพบสิ่งใหม่ๆ ให้ได้ทำตามหัวใจ ยังมีดวงดาวที่สวยงามจับตา ยังมีท้องฟ้าและท้องทะเลที่ไม่เหมือนเก่า ยังมีผู้คนอีกมากมายให้ออกไปเจอ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองหลวงของประเทศมอลตานะฮะชื่อว่า
ครับ ชื่อว่า ไม่ทราบครับ
เมืองวาเลต้านะครับ
วาเลต้าครับ
ใช่ครับเมื่อกี้ที่เราอยู่ตรงท่าเรือมาเห็นวิวสวยงามมากต้องบอกว่าวาเลต้าเนี่ยเป็นเมืองท่าเรือสมัยก่อน
ครับ
ที่ใช้ในการขนส่งสินค้า
อืม
ระหว่างยุโรปกับแอฟริกา
อื
และเชื่อไหมว่าสมัยก่อนนโปเลียนโบนาปาร์ต
ม ครับ
เคยเดินทางมาที่มอลตาที่นี่แล้วก็มาพักอยู่อาศัยก่อนที่จะข้ามไปอียิปต์
อ๋อ
และอังกฤษก็เอาขนส่งสินค้าเครื่องเทศต่างๆจากอินเดีย มาไว้ที่มอลตาแล้วไว้ที่อังกฤษ
อ๋อ เป็นเหมือนเมืองท่าทางผ่านของเมืองใหญ่หลาย ๆ เมือง
ใช่ถูกต้องครับ
ครับผม และด้านหลังเรานี่
ด้านหลังของเราเนี่ยต้องบอกเลยเป็นสถานที่ราชการสังเกตง่ายๆดูจาก
ผมเดาได้เลย ธง EU
ถูกต้องและมีธงมอลตา
ธง EU ใช่แล้วครับ
นี่คืออาคารรัฐสภานะครับ
อืม
เป็นที่ทำงานของนายกรัฐมนตรี ต้องบอกประเทศมอลตาเนี่ยประกาศเอกราชในปีคริสต์ศักราชที่ 1974 ถือว่าเป็นประเทศใหม่นะฮะประเทศใหม่ศิลปะบ้านเรือนเก่าแบบ Baroque style ถ้าอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมด้านในดีกว่า
ครับ ครับ อืม ครับ ดีครับ
นะฮะยังมีสถานที่สวยงามอีกมากมาย
ไปครับ
เชิญครับ
ถึงเวลาที่จะออกเดินทางไปที่ตลาดพ่อค้าแล้วล่ะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตลาดแห่งนี้เป็นที่รวมของที่ระลึกร้านกาแฟ ร้านขนมต่างๆ มากมาย ซึ่งการเดินทางเราเลือกเดินทางโดยรถยนต์ครับ ระยะทางประมาณ 13 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 19 นาทีครับ
มีปืนยิงปังปังปัง แต่ยังทำหลังคาแบบเป็นสไตล์ สีเขียวอยู่เลยนะ แบบนี้นี่คนนี้เป็น นายกรัฐมนตรี สมัยที่ ยังเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษเลยนะเนี่ยเป็นคนอังกฤษที่เข้ามาปกครองที่นี่ อังกฤษเขาปกครองเกือบ150 ปี
ครับ
บ้านเรือนสไตล์แบบเป็นศิลปะแบบเขาเรียกว่า Baroque style อะ Baroque style รู้
นี่น่าจะเป็นเส้นช้อปปิ้งนะพี่
เนี่ยถนนเส้นช้อปปิ้งหลัก
เป็นเส้น เพราะว่าเหมือนมี คนค่อนข้างเยอะแล้วก็เหมือนขายของ
ใช่ นี่เส้นนี้ถนนคนเดินแล้วดูตรงนี้นี่เป็นพื้นหินอ่อนจากสมัยยุคกลางที่เราเดินอยู่
ครับ
พี่ต้องบอกเลยว่าตรงเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยที่ตรงเนี้ยเป็น
ครับ
กำแพงเมืองมาก่อนโอบล้อมด้วยกำแพงเมือง
อ๋อ
ทำให้วาเลต้าเนี่ยเป็นเมืองที่ขึ้นอยู่ในบัญชีมรดกโลกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คนนี้ใครนิวโอ้โห
วาเลต้า
เห็นไหม นี่ชื่อของท่าน
ครับ
ฮวนวาเลต้านะ ปกครองเมืองนี้หนึ่งในช่วง 1557 คศ 1557 ถึง 1568 กี่ปี
ถึง 1568 โอ้โห 11 ปี
11 ปี คนเนี้ยเป็นต้องบอกเป็นนายพลทหารนะที่มาปกครองที่นี่และปกป้องรักษาแผ่นดินมอลตาไม่ให้ถูกบุกรุกกับพวก
ครับ
ชาวอิสลามหรือ
อ๋อ
แขกมัวนั่นเอง
ที่แบบมีอาหรับเข้ามาด้วย
ใช่อย่างที่เรารู้กันว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
โปรตุเกสสเปนมันปกครองใช่ไหมแต่มอลตาเนี่ยไม่โดน
อ่า ครับ จริงเหรอครับ
เพราะคนนี้เลย
อ๋อ
ฮวนเดเวเลต้าและชื่อของเขาก็มาเป็นชื่อ
เมืองหลวง
เมืองหลวง
อ๋อ
สมัยนั้นตอนนั้นเนี่ยสเปนปกครองเมืองนี้
แสดงว่าท่านเก่งมาก
ใช่แล้ววาเลต้าเนี่ยเป็นเมืองใหม่
ครับ
มีการขยายนะฮะ
อืม
ท่าเรือออกไปแล้วก็ทำสร้างกำแพงเมือง
ครับ
แต่เมืองเก่าเนี่ยคือเมืองมาดีนา
อื
นี่เดี๋ยวเราเดินไปดูนี่ดูจากคานบ้านเรือนี่ของดั้งเก่าดั้งเดิมในยุคกลาง
ม
ถนนเส้นนี้เป็นถนนช้อปปิ้งหลักเลยนะ
ครับ
เป็นซอยเล็กๆแต่ว่ามีร้านค้า แบรนด์เนมมากมาย
จริงส่วนใหญ่แล้ว เมืองเก่าเนี่ย ถนนจะค่อนข้างเล็ก
ใช่
ผมว่าน่าจะกะมาจากรถม้า
ถูกต้อง
ก็เลยต้องเล็กหน่อยไม่ใหญ่มาก
บรรยากาศคึกคักบางคนไม่รู้จักประเทศนี้นะมอลตา
ครับ
แต่อย่างที่พี่บอกว่าสมัยก่อนมอลตาเนี่ยเป็นภาษากรีก
อืม
ที่แปลว่า น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
มีผึ้งอยู่เยอะมาก
ครับ
พอมีผึ้งอยู่เยอะมากปุ๊บ นะก็เลยชาวกรีกเนี่ยที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ต่อจากชาวฟินิเชียนก็ตั้งชื่อว่าเป็นเมืองแห่งน้ำผึ้งมอลตา
เมืองน้ำผึ้ง
นี่ผลไม้เต็มไปหมดเลยนะเมืองนี้นะครับใครกับบ้านเรา องุ่นมะกอกก็ขึ้นชื่อ
โอ้ด้านหน้าผมนี่อะไรครับพี่
โอ้โหตอนนี้เรามาถึงถนนคนเดินละด้านหน้าเนี่ยคือโบสถ์เซนต์จอห์น
ครับ อ๋อแต่ตอนนี้กำลังซ่อมแซมอยู่
ใช่
แต่ผมอยากจะบอกว่าผมชอบมาก <laughs> การซ่อมของเขามีศิลปะสุดๆคือซ่อมแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะแบบหลายที่ซ่อมเสร็จปุ๊บก็ปิดไปเลยว่าซ่อมแต่อันนี้ถึงแม้จะซ่อมแต่มีรูปภาพของโบสถ์จริงๆเนี่ยให้ดูด้วยว่าเป็นอย่างนี้นะ และข้างในก็ซ่อมกันไป
ถนนเส้นเนี่ยที่เรามาเดินชื่อว่าถนน
ครับ
Republican หรือ Republic Street
อ๋อ
เพราะเป็นชื่อเรียกมาของประเทศนี้สาธารณรัฐนั่นเอง
อ๋อครับ ทางขวาผมนี่ผมนึกว่าอยู่ลอนดอน
ไปโทรศัพท์ก่อนไหม
ลอนดอน
โทรศัพท์ก่อนไหม
ตู้โทรศัพท์แบบนี้นี่คือที่อังกฤษเลยเป็นอย่างนี้เลย
ฮัลโหลฮัลโหล
เข้าไปนี่มีสองอย่าง
ใช่
โทรศัพท์กับแปลงร่าง
ตรงนี้เป็นจัตุรัสกลางเมือง
ครับ
ที่เรียกว่า Republic Square มีขายของมากมาย
อืม
ขายของพื้นเมืองด้วยแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวัน
นี่ครับ อืม
ธรรมดาก็จริงแต่ว่าก็ยังมีขายของพื้นเมืองอยู่
อื
นี่
ม
ที่นี่เขาก็
อันนี้เหมือนเป็น handmade
แกะสลักทำชื่อ
handmade handmade
เอาใหม่เอาหน่อยไหม
handmade
ชัยพล นี่ของพวกนี้จิวเวลรี่ turquoise ต่างๆโอ้ตอนนี้เราได้มาอยู่ด้านหน้าแล้วด้วย
ในหน้าศาล
ใช่ศาลฎีกาสูงสุด
ของมาที
เป็นไงนิว
ผมชอบมากเลยเมืองนี้มันเป็นเมืองที่ดูมีสีสันมีความสนุกสนานตลอดเวลา
มีดนตรี
เรามาเดินถนนเส้นนี้เนี่ย street เส้นนี้เนี่ย มีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจตลอดเวลาเลยครับผม
เดี๋ยวเราลงตรงนี้ดีกว่าเป็นเนินเขาลงไปพี่มองไปเห็นท่าเรือแล้วเริ่มเห็นทะเลแล้วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ได้พี่ ลุย
ไปลง
เดินให้ครบทั้งมอลต้าวันนี้ ครับพี่
โอ้ยเดินมาไกลจริงๆ
เราเดินมาสุดอีกฝั่งหนึ่งของมาลตาแล้ว
ใช่ต้องบอกเลยว่า วันนี้เราเดินจากถนนเส้นนี้
ครับ
ลงเขามาเรื่อยๆ
ยาวมาเรื่อยๆเลย
พี่เพิ่งรู้สึกตัวว่าเราเดินลงเขานะ
ครับ
แต่เรามาสุดปุ๊บเนี่ยเราเจอป้อมปราการกันเลย แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ทะเล
เมดิเตอร์เรเนียน
เมดิเตอร์เรเนียนใช่
ครับ
นี่เห็นป้อมปราการป้อมปราการพวกนี้สเปนเข้ามาสร้างที่หลังนะ
อืม
ชื่อป้อมปราการเอลโม
อ๋อ
โอ
อืมครับ
้ เนี่ยนี่คือเสน่ห์ของมอลตาเมืองวาเลตตาเลยเป็นกำแพงโอบล้อมเมือง
อันนั้นผมว่าน่าจะอีกเมืองหนึ่งเพราะว่าตึกนี่รูปแบบคนละแบบเลยอันนั้นเมืองใหม่เลย
ทะเล ใช่ ใช่
แน่นอน
ต้องบอกว่า
ครับ
นั่นอยู่นอกกำแพงเมืองแล้วคนสมัยก่อนเนี่ย
อืม
เวลาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยต้องฝังนอกเมืองนะไม่ได้ฝังในเมืองนี่คือเป็นเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะของประเทศมอลตา
ครับ อ๋อ ครับ
พี่ว่าตอนนี้
ครับ
เราไปดูที่อื่นดีกว่าไหม
ได้พี่
มีอีกหลายที่น่าสนใจนะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่าไป
ไปครับ
โลกใบนี้ ยังมี
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับการล่องเรือสำราญ 10 วัน 7 คืน ในราคาสบายกระเป๋า พาคุณไปเที่ยวสุดโลก บนเรือสำราญ MSC Preziosa และสัมผัสประสบการณ์สุด Exclusive บนน่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พร้อมกับการนำเที่ยว 4 ประเทศยุโรปใต้ พาคุณไปชมความงดงามเก่าแก่ของกรุงโรม และเกาะซิซิลี ประเทศอิตาลี ต่อด้วยสัมผัสสีสันของวัฒนธรรมยุโรปตอนใต้ อย่างประเทศมอลตา และชมความทันสมัยของ City of Art and Science ที่เมืองวาเลนเซียประเทศสเปน อาหารเลิศรสที่เมืองมาร์เซย์ประเทศฝรั่งเศส ทั้งหมดนี้กับราคา 145,000 บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณเที่ยวแบบสบายๆ เพียง 95,500 บาท ย้ำอีกที 95,500 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 12 พฤศจิกายน ถึง 21 พฤศจิกายน 2559 นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาได้ที่เบอร์ 095-252-8078 เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate
โอ้โหแล้วต้องบอกว่าร้านเนี่ยชื่อว่าร้านบราวน์
ครับ
ตั้งอยู่ตรงริมท่าเรือเลยนะพี่สั่งอาหารที่ เป็นไฮไลท์ของ มอลตาเลย
เนื้อกระต่ายครับ
Rabbit Meat อร่อยนะ
อร่อยพี่ อร่อยเลยอ่ะ
เนื้อนุ่มเลยแต่จริงๆพี่มีความรู้สึกว่าเหมือนเรากิน ไก่พะโล้
The